พี่ไมค์จะบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมคะ
ไม่ ไม่รู้ตัวแต่แค่แบบว่าทำไมมันเสียงดังจังเลยก็เลยออกมามองดูไง
ไม่รู้ตัว แล้วถอดเสื้อผ้าเปิดหน้าต่างออกมาคิดว่ามีคนเห็นไหม
คิดว่ามันมืดทึบแล้วคิดว่าคิดว่ามันเราเขามองเข้าไปไม่เห็นแต่ว่าเรามองออกมาเห็น
คิดว่ามัน <laughs> ทุกคน ส่องเข้าไป
เห็นผมเลยใช่ไหม
<laughs> เห็นเลย ตอนนั้นใส่อะไรอยู่ หรือไม่ใส่อะไร
ใส่เกงในตัวเดียวแล้วก็ยืนมองอยู่ยืนมองข้างล่างอยู่
ทุกคนเห็นหมดเลยนะบนเนี้ยเนี่ยที่เนี้ย
นะ
ใช่เอาไง
ชิบหายละ
มีภาพด้วยนะมีภาพแบบ
ขอดูขอดูหน่อยได้ไหม
เอาภาพขึ้น แล้วเราได้เดินออกมาหน้าห้องไหมตรงลิฟต์
ไม่ได้เดินครับ
แน่ใจเปล่า
ใส่แต่ถอดถอดเสื้อเฉย
อ๋อแต่ใส่เกงมวย
ใส่เกงอยู่ บ๊ายบายครับติดตามช่อง YouTube ไทยไฟท์ Official ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องแสนสถาน
กดไลค์กดแชร์
ไม พี เค ด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ